วันนี้วันนี้เรามีเรามีแขก
ยอด
วี ไอ พี นะคะ พี่ปามี่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คนอุดรค่ะ คนอุดรค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามีเรื่องจะแชร์
แม่
<laughs> เราอยากแชร์ โอ้ยพอเห็นหนากับข้อมันสั่นไหมปรับขึ้นมานิดนึงเอามะกองมาตั้งตรงนี้ดีกว่า
โอ้ คักหลาย
เออแมนทีนี้เออ
เนี่ย มันชัดเจนจังสิมันถึงได้มาหากัน
ใช่เจ๋ง
โอ้ ย
อันนี้บ้านใหม่ตัวนี้
สุดยอดมากขอลำด้วยน้ำในเด้อ
อุ้ยสาธุ
ไงไอ้ลูกอันนั้นเดี๋ยวมาไล่สดนำ
มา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 
อันลูกใหญ่เบิดแล้ว ลูกอยู่ดอนเมืองเนี่ย
บอกค่ะ
ค่าส่งเหมือนพิมพ์ริพายไปแล้ว
อุ๊ย
นี่คุณแม่ single mom
same
เซ
I'm same
จ้ะ ไม่มักเสียงอยู่
I'm single mom จริงๆ
จริง ๆ เลย เราเปิดวางไปบอกโอ้เสียงผู้หญิงนี้ฉันต้องเห็นตัวจริงให้ได้
ไม่ใช่ มันไปดูไปดูไปดูดวงมา
อืม
ไปดูดวงมาสมัยแต่ก่อนก็เคยล้มละลายเนาะพี่ปามี่
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า
เป็นยังไง
ให้ให้เปิดเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองในเรื่องของการใช้เสียง
โอ้ มาแล้ว
ไปตอนแรกตอนแรกสิไปเรียนเส้นไล่เส้นเด้
อืม
ให้เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองในเรื่องของการใช้เสียง
อ่ะ
คือเสียงต้องออกตามไรฟัน
สุดยอด
ต้องพูดให้ชัด แม่กก แม่กด แม่กุม แม่เกย แม่เกิล ต้องเว้าให้ชัด
โอ
เหมือนเราไปเรียนภาษาอังกฤษ
้
R A R L S S H T T H
อือฮึ อือฮึ อืม
R D เราต้องพูดให้ชัด
อือฮึ
ถ้าเราพูดชัดมันก็เป็นเสียงก็เป็นฮวงจุ้ย
ค่ะ
คันเฮาเว้าบ่ชัดมันก็บ่ได้มันเป็นจั่งซั้น
เดี๋ยว แม่น โอเค เดี๋ยวจะให้ท่านเบิ่ง
เป็นไงคุณพี่ทำซัมมิตอยู่สายไหนคะ
อยู่ไส
สายสวัสดหรือสายฟ้าฟาดคะ หรือสายสมอน สายด่วนลำลูกกา
ว่าแล้วตัวหามึงเลย
สายด่วนลำลูกกาจ้า
โอ้ยเนาะเดี๋ยวเด้อ
โอ้ยคนเฮ็ดซัมมิตมันแขนใหญ่เด้อเหรอ
โอ้ยเมื่อไหร่เห็นบ่
ไม่สนใจขอให้เราสุขภาพดีค่ะ
ก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไง
เนาะ ใช่
เราไม่ได้
แต่จริงๆแต่จริงๆพอตอนตอนที่เราทำธุรกิจซัมมิตควีนเนี่ย
อ่าเอาเอามา
คือเวลาเราไปบอกที่ไหนนะ เวลาเราพูดที่ไหนนะ
อืม
บอกว่า
อืม
เออคุณกี้คุณคุณกี้ทำธุรกิจซัมมิตควีนหรอทำธุรกิจซัมมิตควีนพอเราบอกเนี่ย
ค่ะ
เขาเบหนาทุกคนเลยเด้
แมน
คือเขาเป็นขี่แหม
แมน
เหมือนแม่งเหม็นสาบอ่ะอีพวกไอ้สิบแปดมงกุฎลวงโลก
ใช่ อืม ถูกต้อง
มันไม่เคยมีความภูมิใจเลย
ค่ะ
แม้กระทั่ง คือแม้กระทั่ง แม้กระทั่งสามี แม้กระทั่งญาติพี่น้อง พอเขาถามว่าพากันเฮ็ดอีหยังล่ะ
อ่ะ
ค้าขายอีหยังก็ว่าขายชุดซัมมิตจ้ะจะไปหาเฮ็ดมันบาป
ขออนุญาตแป๊บนึงนะจ้า
จริงเนาะเคยได้ยินไหม
ใช่
เขาว่าแถวแถวบ้านแถวบ้านไม้ลูกเท่าเท่าแก่เก่าเป็นไงเขาว่าไง
ชุดชั้นในบ้าบออะไรสัก
อ๋อพอดีพี่อยู่เชียร์รังสิตน่าจะสามโมงน่าจะทันอยู่นะ
ชุดบ้าบอเนาะเหมือนหลอกลวงใช่ไหม ใช่เหมือนที่แม่เคยนั่นมันมันจริงๆแล้วก็คือคนมันต้องไม่
ได้ได้ late late สักสามโมงครึ่งได้ไหมลูก
คนมันต้องคุยกันอะ
ก็ที่พี่ไปใช่ไหมแล้วพี่บอกว่าขายบราชุละสามหมื่นสี่
โอเค โอเค จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ใช่ขายขายบราชุดละสามหมื่นสี่หมื่นคือถ้าคนไม่เคยใช้ตังค์ก็ไม่เคยใช้ตังค์
อ่ามา อ่ะ ถูกต้อง
เหมือนกับเหมือนกับคุณพี่อะถือหลุยส์วิตตอง
อืม
ให้ถือหลุยส์ตีนองหน่อยคุณพี่ก็ถือไม่ลง
อือหือ
ใส่แว่นกุชชี่
อืม
ให้ใส่กุชชี่ผ้าหูรัดก็ใช้ใช้ไม่ลง
ก็ใส่ อ่า
ใช้ไม่ลง
ถูกต้องเออนั่นละ
ถ้าให้โกกสีผมเราก็ต้องโกกเจ้าที่ดีที่สุด
อ่า
ทุกอย่างถ้าให้ใช้รองพื้นให้ขับรถเราก็ต้องเป็นรถที่ดีที่สุดน้ำหอมเราก็ต้องมี
อ่า
คือคือถ้าคนเขามีความพิถีพิถันเนี่ย
อืม
คนที่ใส่ชุดชั้นในเหมือนกันมีความพิถีพิถันนะหนูว่า
อ่า อ่าฮะแน่นอน
มีความพิถีพิถันเฮานางยังสีอ้วนตุยๆเฮาก็อยากให้มีคุณคอดเป็นตัวเอสบัตรที่นี่ไปซื้ออีหยังมันสิคอดจังสันได้ มันก็มีอยู่มันคอดแต่มันสิหัก
ถูก แม้เออใช่เคยใส่อยู่
เข้าใจอยู่คน
สวย
คนที่ถามกี้นะคนที่ถามกี้นะบอกว่า
อืม
ชุดซัมมิตเนี่ยเมื่อก่อนหนูก็ไม่เคยเข้าใจเลยนะว่าทำไมคนต้องตามซื้อมือสอง
อืม
เพราะว่าซื้อมือสองตัวละพันเนี่ยมันได้เป็นหอบ
อืม
มันได้เธอละหอบ
แมนเอาไปเอาไปเอาไปเป็นร่องนะชุดร่องนะมันในทีละห่อ
มันได้เธอละหอบ ใช่ แต่หนูถึงได้บอกว่าถ้าคนทำธุรกิจซัมมิตเนี่ยถ้าเขาคุยกัน
โอ้ อืม อืม
เป็นองค์กรทำเหมือนนิคมทำเหมือนสภาอุตสาหกรรม
อืม อ่า
ทำเหมือนชมรมหาหอการค้าว่าเออน้องถ้าน้องเปิดทำธุรกิจซัมมิตเนี่ยน้องซื้อชุดรองเอาถูกๆสิไปหาตัวถูกๆมาน้องจะได้ไปต่อได้
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ถ้าไปเจอแม่ทีมที่เป็นสายสิบแปดมงกุฎ หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพวกแก๊งหลอกลวงพวกนี้
อ่า อ่าอ่า
กสิไปต้มไปตัวให้พวกซุ่มเกิดใหม่เอาชุดของใหม่มาแกะเป็นชุดรองเขาก็เบิดโตแล้ว
เสร็จเลย
หมดตัวไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นพอเวลาไปแนะนำตัว ทำธุรกิจอะไรบอกทำซัมมิต เขาเหม็นเท่ากับขี่นี่ มันน่ารังเกียจ
ใช่
เพราะว่า คือที่ผ่านมาเนี่ยคนซัมมิตเนี่ยมัน มันไม่ทั้งหมดหรอก
อืม
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันมารูปแบบมันมาในแบบของแก๊งมิจฉาชีพ
ได้จะบอกว่า
ไปหาต้มไปจกตาเขา
อ่าโง่แล้วใส่ชุดละห้าหมื่น
ใช่
อืม ก็ยอม
โง่แล้ว เอาไม่โง่นะ
แล้วไง แล้วไงโง่แล้วไง
จริงๆใส่ชุดละห้าหมื่นแต่ขอโทษ